เริ่มเรียนเข้าวัดตั้งแต่อายุ 7-8 ขวบนะจนอายุ 15 ก็ได้บวชเป็นเณรแล้วก็ไปอยู่กับหลวงพ่อนวมที่วัดธรรมศาลาแล้วก็ หลังจากนั้นท่านก็ ไปวัดสามควายเผือกนะอาจารย์ชา อธิการชา มีอยู่ช่วงก็ โยมพ่อโยมแม่ท่านชราภาพก็ได้ป่วยนะครับท่านก็ได้ลาสิกขาจากช่วงเณร ประกอบสัมมาอาชีพนะ แล้วก็หลังจากนั้นท่านก็เมื่อเสร็จภารกิจก็ กลับมาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ ท่านก็ได้ศึกษาจาก อักขระขอมลาว ภาษาบาลีท่านเป็นพระที่พูดน้อยมักน้อยมักน้อยมากๆ มักน้อยมากๆนะท่านเป็นพระที่พูดน้อยแล้วก็ ต้องบอกกันว่าพุทธาคมของท่านนั้นคนพื้นที่อย่างบ้านผมเนี่ยจะรู้ดีไม่ว่าจะเป็น เจิมรถ นะครับเจิมรถ โกนผมไฟ นะครับ ท่านเป็นหนึ่งในคณาจารย์เกจิที่อยู่ในร่วมสมัยกับหลวงพ่อเงินหลวงปู่โต๊ะท่านสามารถที่จะไปปลุกเสกพิธีวัดปราสาทนะ โดยท่านเป็นหนึ่งเกจิที่จานลงบนแผ่นตะกั่วแล้วไม่หลอมละลาย นะครับ ใคร FC หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาคอมเมนต์เร็ว คอมเมนต์เร็ว ชื่นใจหน่อย วิรันหาบอกนามน้อยแต่พุทธคุณ คอน้ำเต้าผู้หญิงชอบมาก เพราะว่า ยุคสมัยก่อนนั้นเขาถือกันว่า เวลาเก็บเงินเก็บทองแล้วเป็นน้ำเต้า ดูดซับ นะครับเงินทองไม่หายไปไหนนะครับ เงินทองไม่หายไปไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญครับ เหรียญโล่ที่ทางตำรวจจัดสร้างเห็นไหมครับแล้วหลวงพ่อน้อยท่านเป็นพระที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง ในการจัดสร้างวัตถุมงคลของท่านจะไม่เทียมเลียนแบบใคร จะไม่เทียมเลียนแบบใครของท่านจะเป็นของท่านเอง เป็นของท่านเองมา เริ่มองค์ไหนก่อนดี อยากให้ present องค์ไหน คอมเมนต์จ้ะ FC คอมเมนต์เลยจ้ะ ได้ครับพี่รันหาครับน้ำเต้าก็จะอยู่ประมาณแสนกลางๆจนถึง200,000ต้นหน้าเสือก็อยู่ประมาณหลัก500,000บวกลบ เดี๋ยว inbox ได้เลยพี่เดี๋ยวเอาตัวเลขชัดเจน ลดได้เลยได้หมดครับมา เดี๋ยว12พี่เปิดราคาไม่แพงมาก ไม่แพงมากทั้งสองหน้าทั้ง12ราคาอยู่ที่40,000ขึ้นไม่เยอะอันนี้ก็อยู่ประมาณ30,000บวกลบสองหน้าเดี๋ยวมารีวิวให้ inbox รอเลยเดี๋ยวถ่ายรูปดิบให้ใครต้องการ